เราจะมาดูดวงในเรื่องเหตุการณ์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ เหตุการณ์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นใน ยี่สิบเอ็ด วันสำหรับคนเกิดวันเสาร์ดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เรามาใช้ในเรื่องของไพ่ Tri Loka นะครับ ให้เราตั้งจิตเป็นสมาธิให้ดีนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องใหญ่ๆก็ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นงานเป็น เรื่องของการเงินก็ดีนะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานะ ตั้งจิตให้ดีนะตอนนี้นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปั๊บ ไปแรกไพ่ขึ้นเป็นสิงห์นะ หมายถึงเรื่องของโอกาสต่างๆ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ การ ลงหลักปักฐาน สิ่งที่มันเป็นเป้าหมาย สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราตั้งความมุ่งหวังเอาไว้นะครับ มันก็จะเริ่มได้รับโอกาสได้มากยิ่งขึ้น อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มที่จะ ก้าวเดินนะ หรือเริ่มต้นทำนะในปัจจุบันได้มากน้อยแค่ไหน หรือใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามารวมถึงโอกาสต่างๆที่เราทั้งหาเองทั้งเข้ามาให้มันเต็มที่ให้มากที่สุดนะครับ มันจะเริ่มจากความกล้าของตัวเราก่อน เริ่มจากการที่มองเห็นในสิ่งที่มันเป็นโอกาสและเราคว้ามันเอาไว้อย่างเต็มที่ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่อุมา หมายถึงเรื่องของความที่เราใช้ในเรื่องของสติปัญญาของตัวเรา และสู้ฝ่าฟันบักบั่น รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือให้เราเนี่ยเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานที่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนนะ คนรอบข้างก็จะได้รับการช่วยเหลือที่ดีนะครับ สิ่งที่มันเป็นโอกาสต่างๆนะ มันมักมากับเรื่องพัวพันนะ เป็นในเรื่องของการที่อาจจะต้องแลกมาด้วยแรงกายแรงใจ ความรู้ความสามารถนะ ในเรื่องของความเพียรความพยายามของตัวเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้เกินเหนือบากกว่าแรงของเราเท่าไหร่ อยู่ที่ว่าเราจะสู้ต่อทำต่อได้มากน้อยเท่าไหร่มากกว่านะครับ ในเรื่องการจัดการในเรื่องของการที่เราทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่เราสนุกไปกับสิ่งที่ตัวเองทำได้มากยิ่งขึ้นนะ มันอยู่ที่ว่าเราต้องปรับใจให้พร้อมด้วยนะในการกระทำต่างๆ ในห่วงช่วงนี้ให้เกิดผลสำเร็จในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระอังคารไปถึงการลุยนะ ลุยให้เต็มที่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะมากมาย วางแผนเอาไว้ว่าจะเออจะทำอะไรแบบไหนยังไงเมื่อมีเรื่องโอกาสเหล่านี้มาเราเตรียมตัวแบบไหนและลุยให้เต็มที่อย่าคิดเยอะจนเกินควรนะ คิดเยอะเกินควรมันก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ว่าเราจะ เต็มที่กับมันเท่าไหร่นะ โอกาสต่างๆมันมีเข้ามา เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องของงานใหญ่ๆ เรื่องของเงินที่จะเข้ามาเนี่ยมันมี แต่มันต้องเหนื่อยก่อน โอกาสมาพร้อมกับต้องแสดงศักยภาพ แสดงความสามารถของคุณเนี่ยให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็น ให้คนรอบข้างเห็น และเราจะได้รับโอกาสเหล่านั้นตามศักยภาพของเราที่มีในปัจจุบันนะครับ ก็อย่าไปดูถูกในเรื่องของศักยภาพของตัวเราจนเกินไปก็แล้วกัน ในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้ในเรื่องของเวลา แล้วก็ใช้ในเรื่องของใจของตัวเราในปัจจุบัน เพื่อจะพิสูจน์นะในเรื่องความรู้ความสามารถต่างๆที่เรามีที่เราเป็น และเราจะได้รับผลที่มันเป็นความสมหวังที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เรามาดูซิว่าเราจะปฏิบัติตนอย่างไรนะ ให้มีพลังงาน มีในเรื่องของความสมหวัง สิ่งใหญ่ๆที่เหตุการณ์ใหญ่ที่มันเกิดขึ้นนะกับเราทำอย่างไรได้บ้าง ดูซิ เรามาดูนะในเรื่องของสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นกับตัวเราไพ่ขึ้นเป็นโอกาสเป็นโดยสารโอกาสที่เข้ามาเรื่องของความหวังเรื่องของความฝันเรื่องของความที่เราสร้างเป้าหมายนะในสิ่งที่เรามีเราเป็นเนี่ยมันต้องสอดรับกับความรู้ความสามารถจงสนุกในสิ่งที่เราทำดีที่สุดเลยนะโอกาสหรือว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แค่ไหนหรือว่าเล็กน้อยแค่ไหนทุกอย่างหากเราไม่สนุกหรือมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกเหนื่อยนะรู้สึกหมดกำลังใจรู้สึกท้อแท้ในจิตใจเหลือเกินแต่ถ้าหากเรามองมุมว่าเอ้ยเฮ้ยมันสนุกดีนะเฮ้ยมันมีความสุขดีนะในสิ่งที่ตัวเองทำมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะได้ความสุขและรู้สึกที่ดีและ enjoy ไปกับสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามนะหากเรามีความชอบในสิ่งที่ทำอยู่นะความ สิ่งที่เราแบบพบเจอไม่ว่าจะเจอความยากลำบากแค่ไหนเราจะฝ่าฟันไปได้ด้วยกำลังจิตกำลังใจของเราและไม่เกิดความกลัวนะดังนั้นไอ้ความกลัวเนี่ยมันเป็นตัวฉกาจเลยในการจัดการในเรื่องของความกล้าของเราให้หายไปดังนั้นเราต้องเอาความกล้าให้มันชนะความกลัวเพราะสิ่งที่มันจะเข้ามามันจะทำให้เราเนี่ยไปต่อได้ connection ได้คนมาช่วยเหลือได้โอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับจิตใจของตัวเองเนี่ยให้มากๆนะครับและเราทำสิ่งเหล่านั้นจะเกิดความสุขเห็นไหมโอกาสมาทำให้เราเกิดมีความสุขและเราต้องขจัดเรื่องของความที่เอ้ยบางอย่างมันมีอุปสรรคบ้างเมื่อเรามีใจนะในการกระทำมีใจที่จะ รับในสิ่งที่เป็นโอกาสมากยิ่งขึ้นเปิดใจในสิ่งที่มันมีเข้ามาหาตัวเราและเราจะทำสิ่งนี้ให้เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีได้ยิ่งขึ้นนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะสร้างพลังใจแล้วก็รับสิ่งดีๆรับสิ่งที่มีความสุขนะให้เข้ามาหาตัวเองเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าในเรื่องของกำลังใจในเรื่องของความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเห็นนะในเรื่องโอกาสและคว้าเอาไว้และกล้าจะก้าวเดินกล้าที่จะต่อสู้กับสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับพลังใจของแต่ละบุคคลด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราเนี่ยจะ สร้างขวัญและพลังใจให้มันมากขึ้นอย่างไรแล้วก็ในเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะสามารถฝ่าฟันและต่อสู้ผ่านพ้นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเรื่องของเทพเทวาจะบอกอะไรกับเรานะในเรื่องของการที่เราอาจจะพึ่งพามีกำลังใจดูซิว่าไพ่จะขึ้นอะไรบ้างนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเราและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนที่กำลังจะ ปกปักรักษาช่วยเหลือเราอยู่ในห่วงช่วงนี้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจนะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่มันฉุดใจเรา มันเป็นในเรื่องของความกลัวนะมันเป็นในเรื่องของความกังวลของตัวเรา ดังนั้นเมื่อเรามีสมาธิมากพออยู่กับตัวเองในระดับหนึ่งเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยสามารถปัดเป่าเรื่องต่างๆ เรื่องความทุกข์ เรื่องที่มันเป็นสิ่งที่มันดำมืดในจิตใจ เป็นความกลัวในจิตใจของตัวเราเนี่ยมันหายไปได้ และทำให้เราเนี่ยมองเห็นถึงโอกาสที่มันมีโอกาสที่จะมีไพ่ขึ้นชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยมันมาในเรื่องของเงินนะ มันมาในเรื่องของทรัพย์ มันมาในเรื่องของงานอาชีพของเราที่เราทำอยู่ หรือที่เรากำลังที่จะอยากจะได้มันมานะแล้วเนี่ยในช่วงนี้โอกาสหลายๆอย่างมันมีเข้ามา มันขึ้นอยู่กับพลังของจิตใจของตัวเราด้วย รวมไปถึงการสร้างบุญสร้างกุศลให้ทุกอย่างนั้นดียิ่งขึ้นกว่าเดิม อุทิศบุญให้กับ ด้านมืดเนี่ยหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรนะดังนั้นเนี่ยเราอุทิศบุญเมื่อเรามีการทำสมาธิเราอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะได้ไม่โดนฉุดนะฉุดรั้งในเรื่องของอุปสรรคก็ดีในเรื่องของสิ่งที่มันกำลังมาก็ดีสิ่งใหญ่ๆนะไม่ว่าจะอะไรก็ตามเหตุการณ์ที่มันมาเป็นเหตุสำคัญของชีวิตของคนเราเนี่ยบางทีเอ่อมันก็ต้องมาควบคู่กับอุปสรรคอยู่บ้างนะครับถึงแม้ว่าเป็นอุปสรรคอย่างไรก็ตามเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะ จัดการมันยังไงมากกว่าและใจของเราเนี่ยจะยิ่งใหญ่ตามกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนมากกว่าดังนั้นเนี่ยในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของเงินเรื่องของเอ่ออาชีพที่เราทำหรือกำลังที่จะไปประสบพบเจอเนี่ยเราต้องมองให้เห็นและก็ทำตัวเองเนี่ยให้เข้มแข็งนะและต่อสู้ในสิ่งที่เราทำได้และมีความสุขและไปให้มันที่ถึงที่สุดนะครับไพ่ขึ้นว่ามหาเศรษฐีนะดังนั้นเนี่ยมันมีเงินมีทองรอเราอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราเพ่งพินิจมองให้เห็นถึงเงินทองเงินตราในไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปกปักรักษาถ้าอยากให้เราถ้าอยากให้ เสริมนะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่เรา รับพลังงานในเรื่องของการมีเงินมีทองมีทรัพย์นะขอท่านท่านก็จะช่วยปกปักรักษาและให้คุ้มครองกับตัวเราเนี่ยให้สมหวังนะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการขอทรัพย์นะคุมทรัพย์ให้อยู่และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นสิ่งที่เราปรารถนาและบังเกิดผลในสิ่งที่เราอยากจะให้มันบังเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเรานะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ